อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัวใหม่มาครับ เอามาลองมาเล่นมาลงโปรแกรมอะไรเองแบบสักพักหนึ่งละ ซึ่งเวลาเราได้จากโรงงานมาเลยอ่ะ มันมันเล่นได้ไม่ดีครับ เล่นได้ไม่เต็มที่ ผมจะมา ให้ดูข้อแตกต่าง ข้อเปรียบเทียบว่ามันเป็นยังไง แล้วร้านผมอ่ะมันแตกต่างยังไง ที่ผมทำไปให้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน อ่า ตอนนี้ผมก็แกะจากกล่องละ ผมจะให้เอ่อ เปรียบเทียบเฉยๆว่าเวลาเราซื้อของ ได้มาจากโรงงานเลยกับ การที่ผมเอามาแล้ว ผมมาทำอะไรให้อีกมันมันมันต่างกันยังไง ของผมอะร้านผมต่างยังไง ผมจะ ลองรีวิวให้ดูนะครับ ซึ่งจากที่ผม เล่นมาแล้วขายมานะคือ เอ่อเวลาได้มาจากโรงงานอะ ทุกตัวเลยครับ มันไม่ใช่ว่ามาแล้วเล่นได้เลย มันต้องมาปรับปรุงมาทำอะไรให้มันดีขึ้น ซึ่งถ้ามามาจากโรงงานแล้วเล่นได้เลยอ่ะ มันมันเป็นไปไม่ได้เลย ผมต้องมาปรับหมด อันนี้คือ เอ่อเดี๋ยวรอมันเปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้เราก็เปิดเครื่องกันเรียบร้อยแล้วครับ เราจะมาดูข้อแตกต่างว่า เอ่อผมทำอะไรกับเครื่องนี้บ้าง ผมต้องเรียบเรียงลงโปรแกรมอะไร บ้างนะครับ อันนี้ไอ้ด้านเนี้ยสีดำตัวนี้นะ ขวามือสุดเนี่ย คือเราได้มาจากโรงงานเลย เราได้มาจากโรงงานแบบดูครับ มันเป็น เวอร์ชันเก่านะ โปรแกรมเวอร์ชันเก่าเนี่ย เนี่ยสองพัน สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งได้มาต้องมาทำอะไรเอง ได้มาแล้วมันเล่นไม่ค่อยดีครับ ที่ผมลองนะ พอแต่ อีก <coughs> อย่างหนึ่งคือ เอ่อถ้าคุณซื้อมาจากโรงงานผมรับรองว่ามันมันเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเลย นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อัปเดตแล้วนะครับ อัปเดตโปรแกรมเป็น ตัว สองพันยี่สิบสาม แล้ว แต่ว่าถ้าอัปเดตแต่แต่โปรแกรมมันก็ยังเล่นไม่ดีเหมือนเดิม ผมจะบอกจะให้ดูข้อแตกต่าง อ่ะอย่างนี้ For Speed เดี๋ยวผมจะกดเข้าไป นะครับ ตัวสีขาวนี่นะ ไอ้ตรงนี้ตัวได้จากโรงงานเลย มันเล่นไม่ดีเลย อันนี้อันนี้ผมขอบอกเลย อันนี้ปรับโปรแกรมเป็น สองพันยี่สิบสาม แล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ Need for Speed กันนะครับ ตัวนี้คือตัวของผมจาก หมายถึงว่าที่ผมทำเลยนะ จากร้านผมเลยนะ เรียบเรียงโปรแกรมให้ เรียบเรียงเอ่อเกมให้หมด เล่นได้ค่อนข้างแบบสำหรับผมคือดีเลยในในในราคาเรทเดียวกันอ่ะ ผมว่าตัวเนี้ย ในเรทราคา พันห้าถึงสองพันเจ็ดร้อยอะไรเงี้ย ผมว่าตัวเนี้ยโอเค อันดับต้นๆในราคาเรทเดียวกันนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ดีกว่านี้ผมแนะนำให้ไปเล่นตัว ห้าหกพันไปเลย จะดีกว่านี้ ผมให้ดูตัว Need for Speed อันนี้คือตัวอัปเดตแล้วนะครับ เป็นสองโปรแกรมตัวใหม่ สีดำสีขาวนะ เป็นโปรแกรมตัวใหม่ สองพันยี่สิบสาม อันนี้เป็นตัวของผม อัปเดตเหมือนกัน สองพันยี่สิบสาม เหมือนกัน แต่ว่ามันต้องมาทำปรับอะไรเยอะพอสมควรนะครับ ผมอยากให้ ลูกค้าเอาไปแล้วเล่นได้เลยอะ แล้วผมบอกเลยว่า ผม Qc ทุกเครื่อง ด้วยมือของผมเองก่อนส่งให้นะครับ แบบสบายใจได้ มี แอล อาร์ ข้างหลัง อ่ะเดี๋ยวเราดูกัน ตัวสีดำคือจากร้านผมนะ เรียบเรียงโปรแกรมอะไรทุกอย่างให้หมดละ ดูครับ ไอเนี้ยโหลดนานมากเลย จะดูเวลาผมกด อ่ะ เห็นไหม ลื่นๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่ไปไหน มันต้องมาลงทำอะไรอีกเยอะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นลองลองเล่น Need for Speed อ่า ตัวนี้มาละ ผมจะกดลงนะ เลือกเมนู เนี่ยมันช้าครับ กดแล้วเนี่ย มันยังไม่ไปไหนเลย ต่างจากของผม อันนี้คือเล่นให้ดูว่ามันลื่นหรือเปล่าอย่างนี้นะ อ่า อันนี้เล่นแบบลื่นๆเลยนะครับ ลื่นๆเลย สต็อปดูก่อน มาดูตัวนี้กัน อันนี้คือลงอัปเดตเป็น สองพันยี่สิบสาม เฉยๆ เนี่ยมันหน่วงมัน ไม่ได้ครับทุกคน ไม่ได้เลย เอ่อสรุปเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยได้มาจากโรงงานเลยไม่ได้ทำอะไร เล่นไม่ค่อยดีนะครับ ต้องมาปรับ ซึ่งเดี๋ยวลูกค้าเล่นเอาไปคือจะปวดหัวไง ส่วนใหญ่จะคือเอาไปแล้วอยากเล่นเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ไอ้ตัวเนี้ย อัปเดตละ แต่มันหน่วง ช้าเลยหน่วงเลยนะครับ อันนี้คือ ที่ร้านก็คือของผมเอง ทำให้พร้อมเล่นไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นะครับ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อมาขายไปไง ก็จะเป็นปัญหาแบบเนี้ย แต่ของผมมันมันไม่ใช่ว่าแค่ซื้อมาขายไปอ่ะ ผมค่อนข้างแบบจะทำให้ดีๆ แล้วเอาไปเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องแบบมา มาปวดหัวอะไรกับมัน อันเนี้ยทุกเกมในเนี้ยผมลองหมดแล้วนะ ไล่ลองทุกเกมเลย หนึ่งร้อยเกมเป็นร้อยอ่ะ ผมนั่งลองนะครับ พี เอส พี ผมก็ลอง ผมก็นั่งลองทุกเกม เพราะผมคัดเกมเรียบเรียบเรียงเกมให้หมดแล้ว พวกนี้นะครับ ผมเรียบเรียบเรียงให้หมดละ ก็คือเอาไปแล้วเล่นได้เลย ไม่ต้องมาปวดหัวงงอะไร แล้วก็ผมผมว่ามันคุ้ม คุ้มแน่นอนกับเงินที่เสียไปนะครับ อันนี้ผมลองเป็น God of War ซึ่งอย่าง God of War อ่ะ พี เอส พี อ่ะ ในหมวด พี เอส พี อ่ะ ถ้าคุณไม่ปรับไม่ทำอะไรเลย ก็เล่นไม่ได้ อันนี้ผมก็ปรับอะไรให้หมดแล้ว เอาไปแล้วเล่นได้เลย ไปหาดูรีวิวได้ครับว่า ถ้าเป็นรุ่นเนี้ย มันไม่มีใครรีวิวแบบผมอะ
Now known as the Ghost of Sparta, had pledged himself as a champion of the gods of Olympus. In return, he hoped only to rid himself of the nightmare
อันนี้ผมให้ ดูคร่าวๆก่อนนะ
But for now, his only respite, his only relief from the sins of his past, was found in the heat of battle. And on this day, Kratos had been called upon
อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวอีกเครื่องหนึ่ง ลองเข้า พี เอส พี ดู จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ลงรูปอะไรให้เลย God of War อยู่ไหนเอ่ย อืม God of War มา นี่จากร้านผมนะ อันนี้ผมเปิด God of War แล้ว ดูการเลือกครับ
Suffering for years, Kratos, the once great champion, now known as the Ghost of Sparta, pledged himself to champion the gods of Greece. In return, he hoped only to rid himself of the nightmares that haunted him.
ขอดูการ setting หน่อย
But for now, his only respite, his only relief from the sins of his past, was found in the heat of battle.
อ่ะโอเคลื่นลื่นนะครับ
And on his journey, Kratos, called upon by the gods to confront an unspeakable evil, unleashed on the city of Athens by the invading Persian army.
เดี๋ยวมาดูตัวนี้ อ่ะมาดูกับตัวนี้ แค่ฟังเสียงก็แหลกแล้วนะ เนี่ยครับ มันเล่นไม่ได้ นี่คือตัวที่ผมทำอะไรให้หมดแล้ว มาดูกัน เทียบกับตัวนี้ครับ มันเล่นไม่ได้เลยทุกคน เอานะครับก็เราก็เปรียบเทียบกันเล็กน้อยเนาะ โอเค เปรียบเทียบเล็กน้อยครับจะจะบอกเฉยๆว่ามันได้มาจากโรงงานมันเล่นไม่ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ